อาจารย์
ต้องเรียกว่า พี่ต้องแล้วกันต้องน้องต้องด้วยสำหรับพี่ๆหลายคน
พี่ต้องนะครับพี่ต้อง โอเค
ครับต้อง
ต้องนี่อยู่รุ่น 4นะครับเป็นศิษย์เก่าเหมือนกัน
รุ่นสี่นะครับใช่ ก็ไม่ต้องนับหรอกว่าเท่าไหร่แล้วเพราะมันป่านนี้ก็20 24 25รุ่นแล้ว
25 รุ่นแล้วนะครับ
แต่เราเรียนเร็วตอนนั้น
ก็ยินดีต้อนรับสู่งานเขาเรียกว่า Chandelier on the Road ครั้งที่ 4 นะครับ แล้วก็ จะถามพี่ต้องนิดนึงครับว่า ทำไมเราถึงใช้ชื่อ Chandelier ครับ
จริงๆแล้ว Chandelier เนี่ย อะไรนะถ้าสังเกตดูก็จะเห็นอะไรเนี่ยเห็นเทียนเห็นตัวโคมไฟหลายๆดวงเปรียบเสมือนกับว่า หลายๆส่วนนะครับมาร้อยรวมกันแล้วก็เกิดแสงสว่างเป็นหนึ่งเดียวก็เปรียบเสมือนกับพวกเรา ปีหนึ่งรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นหลายๆรุ่นนะครับพอมารวมกันก็เกิดกลายเป็นแสงสว่าง
ครับ
นะครับนี่คือจุดหลัก
แล้วก็คือ Chandelier เนี่ยสักครู่นี้อาจารย์มนัสเขาก็บอกว่า ต้องสำหรับคนรวยเท่านั้นถึงจะใช้
<laughs> ต้องมีตังค์ต้องมีตังค์นะฮะ
มันเหมือนแก้วเจรไนแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดเนี่ย
นะ
เหมือนกับพวกเราแต่ละคนเนี่ยถูกเจรไนมาในการ
ใช่
สั่งสอนถูกสั่งสอนเล่าเรียนมาเนี่ยจน
ครับ
เป็นแก้วเจรไน
ครับ
ที่ออกไปเปล่งประกาย
ครับ
ทีนี้เมื่อเราทุกคนมารวมกันเนี่ยเปรียบเสมือนศิษย์เก่าทุกรุ่นมารวมกันเนี่ยพวกเราก็จะเปล่งแสง
ใช่
สว่างแล้วก็มีคุณค่านะครับผมอยากให้พวกเราเป็นแบบนั้นนะครับ
และ แล้วก็เรามีผู้เจียระไนมาด้วย
ครับ
นะครับก็คือท่านอาจารย์มนัสเป็นผู้เจียระไนตั้งแต่
ครับ
รุ่นหนึ่ง
ผมว่ามันได้หลายอย่างนะ
นะครับ
นอกจากการที่จะรวมกันระหว่าง พี่ๆน้องๆแล้วเนี่ยผมว่าเรายังมีเพื่อนซึ่งต่างอาชีพ
อืม
นะฮะหลายๆอย่างที่ จะต้องมีการติดต่อกันอะไรต่ออะไรผมว่าก็เป็นสิ่งดี